สวัสดีจ้า มาพบกับช่องอุทัย พรมแสนปังอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้เฮาได้ในผักหวานป่ามาจ้า เฮาสิมาทำการเพาะจ้า นี่คือในผักหวานป่า เป็นหน่วยจั่งซี้ล่ะจ้า ก่อนเฮาสิไปเพาะ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดแด่เนาะจ้าเนาะ ไปชมกันเลยจ้า เฮ็ดจั่งใดแด่ตา
เฮาสิมาล้างเอาเปลือกนอกเหลืองๆ นี่มันออกซะก่อนนี่
ล้างเปลือกเนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮาได้มาเป็นหน่วยมัน สิมาทำการล้างซะก่อนจ้า
เอาเปลือกนอก เปลือกนอกสีเหลืองๆ นี่เอาออก
โอ้ เฮาสิมาเฮ็ด เอาเปลือกข้างนอกมันออก
แม่น ก็บีบคั้นออกเลย
เอามาคั้นใส่น้ำ คั้นใส่น้ำ ให้เปลือกข้างนอกมันออก
เปลือกเหลืองๆ นี่ ตัวนี้นู่น เปลือกเหลืองๆ นี่ออก ก็สิออกเลย ให้มันเหลือแต่เนื้อในมันข้างใน
คั้นเอาเปลือกนอกออกให้เบิด เฮาก็สิขยำ ขยำ ขยำ ต้นผักหวานที่มันแก่จัดแม่นบ่ มันค่อยสิมี มันต้นเฒ่าแล้วค่อยสิมีเนาะ แม่นบ่
ต้นใหญ่ซุมนี้ มันจั่งสิมี ผักหวานมันก็เฮ็ดอาหารกินได้หลายอย่างเนาะ เอามาแกงใส่มดแดง ให้มาลวกกินกับป่นกับแจ่วก็ได้ มาผัดมาหยังก็ได้ เหลือแต่เนื้อในนะ นี่เฮาก็เอาเปลือกออก ซาวเอาเปลือกออกให้มันเบิด บัดนี้มันสิเหลือเมือก เยื่อเมือกอันซุมมื่นๆ นี่ เฮาก็หาด่างเขียวมา มาขัด มาขัด มาขัดมัน เอาเยื่อเมือกมื่นๆนี่มันออก
เอาเยื่อมื่นๆออก
แม่น มันสิเป็นมื่นสี เยื่อมื่นๆสีเหลืองนี่ ก็สิให้มันก็สิเหลือจั่งซี้ ถือว่าโอเคแล้วนี่ มันเยื่อมันมื่นๆ สิเฮาสิเอาออก เยื่อมันมื่นๆตัวนี้สิเอาออก มันสิเป็นเยื่อมื่นๆ เมือก
คันเฮาบ่ออกมันสิเป็นหยังหั่น
ก็เป็นนาน มันนานแห้ง นานก้าม นานหยังนี่ล่ะ เพราะว่ามันสิเป็นเยื่อตัวนี้มันสินั่นไว้ มันสิเฮ็ดให้ในของเฮามันนานแห้ง มันก็เป็นเมือกไปหยังซี้ ก็มันอาจสิเกิดเชื้อราได้นี่ เพราะมันเป็นเมือกมื่น ถ้ามันนั่นเรียบร้อย เฮาก็ไปผึ่งไว้ มันก้ามๆ จังหน่อย ถ้าเฮาก็บ่ได้ว่าเอาไว้โดนดอก ก็ปลูก เอาไว้โดนบ่ดีนี่ ในอันนี้
โอ้
ออกมาปั๊บก็คือว่ามันเกินเดือนหนึ่งก็ปลูกเลย ต้องได้เอาลงดินปลูก จั่งซั้นมันก็สิบ่เกิด เพิ่นว่ามาจั่งซั้นล่ะ
เป็นเมือกมื่นๆ ต้องเฮ็ดซ้ำๆ ให้อันเมือกมันออกเบิดแม่นบ่
ก็ให้มันเมือกออกหลายที่สุดนั่นล่ะ แต่มันเมือกตัวมื่นๆ น่ะ ถ้าเราบ่ใส่ด่างเขียวสิมันก็บ่มีหยังขัด บางคนก็นั่งขัดเอา ไว้คันหมอขัดก็ได้ แต่ของเราสิด่างเขียวสิง่ายดี ก็มือออกคือกันฮ้อน นี่ก็ได้แล้วนี่ ไปผึ่งไว้ซะก่อนไป
เฮ็ดแบบนี้แล้วไปผึ่งแดด ผึ่งลมเนาะ บ่ ผึ่งไว้บ่
ผึ่งไว้นี่ละ ผึ่งแดดก็แล้วแต่ความหมายกันไป จักแดดสองแดดก็พอแล้ว ก็คือสามารถมาเพาะได้เลย
ผึ่งไว้บ่ให้เขามีความชื้น เพราะว่ามันสิเกิดเชื้อราเนาะ
แม่น
จ้า หลังจากที่เฮาล้างแล้วแล้ว เฮาก็สิมาผึ่งไว้จ้า บาดนี้ เฮาสิผึ่งไว้แบบนี้จักสองสามแดด หลังจากที่เฮาผึ่งไว้ได้สองสามแดดเนาะจ้า พอให้เขาเซ็ตตัวแล้ว เฮาก็สิมาทำการเพาะกันเนาะจ้า จ้า นี่คือเม็ดผักหวานของเฮาเนาะจ้าเนาะ ที่เฮาผึ่งมื้อถึงสองมื้อแล้ว ก่อนที่เฮาสิทำการเพาะ เฮาก็มาแช่น้ำ แช่น้ำจักประมาณ 2 ชั่วโมงจ้า จ้า นี่คือดินที่เฮาสิเพาะเนาะจ้า ดินที่เฮาเตรียมไว้นี่ก็คือทรายจ้า ทรายผสมกับขุยบักพร้าวละเอียดจ้า เฮาก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้จ้า
กระจาดเฮา
นี่ก็คือ
กระจาด
อะไร กระจาด เอา รองก้นด้วยขุยบักพร้าวที่ว่ามันหยาบๆ จ้า มารองก้นจ้า เฮาก็นำมาใส่กระจาด ดินทรายที่เฮาผสมกับขุยบักพร้าว เฮามาใส่กระจาดจ้า เอาให้เต็ม ใส่ให้เต็มพอดีจ้า
ประมาณนี้แหละ
จ้า ทรายตัวนี้เป็นทรายที่เฮาคลุกใส่กันกับขุยบักพร้าวละเอียด แล้วก็เฮาก็ผสมน้ำเล็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ ให้เขามีความชุ่มชื้นจ้า เฮาก็สิผสมแล้ว เฮาก็สิมาใส่กระจาดแบบนี้ เขาก็สิมีความชุ่มชื้นแบบนี้จ้า จ้า พร้อมที่สิเอามาเพาะจ้า เฮาก็ใส่แบบนี้จ้า ต่อไปเฮามาเบิ่งเมล็ดจ้า เมล็ดพันธุ์นั่นต้นผักหวานเฮาจ้า จ้า เมล็ดพันธุ์ของเฮานี่จ้า ทางต้นขั้วเนาะจ้าเนาะ ขั้วมันสิมีรอยบุ๋มๆ จ้า ทางนี้เป็นทางที่ใบเขาสิออกเนาะจ้า จ้า อีกทางหนึ่งนี่สิเป็นทางมนๆ จ้า ทางนี้เป็นทางมนๆ ก็คือทางรากเขาสิออกจ้า ทางนี้ เฮาก็ปักชำลงไปเลย ปักแบบนี้จ้า เอาปักลงไปพอประมาณ จ้ะ เบิ่งดีๆ เด้อ เอา <laughs> ฮากลอยฟ้าบ่เข้าท่าเด้ เฮาก็เฮ็ดเรียงไว้แบบนี้จ้ะ การปักชำของเฮาก็เว้นระยะห่างจักหน่อยจ้ะ ส่ำนี้ก็พอแล้ว เพื่อที่สิบ่ให้ต้นเขาเบียดกันเกินไปจ้ะ เมล็ดพันธุ์ของเขานี่ ถ้าเฮาออกมาจากต้นแล้ว เฮามาไว้โดนบ่ดีจ้ะ คันเอามาแล้วคือฟ้าวมาปลูกเลย เพราะว่าเขามีอายุของเขาอยู่ คันเลยไปแล้วก็มันสิเกิดยากจ้ะ ปักชำเว้นระยะห่างให้พอดี จ้ะ ก็สิได้กระจาดหนึ่งพอดีเนาะจ้ะ จ้ะ ต่อไปเฮาสิเอาผ้าชุบน้ำ ผ้าชุบน้ำมาคลุมจ้ะ เฮาสิคลุมไว้แบบนี้จ้ะ คลุมให้มิดชิดแบบนี้แล้ว เฮาสิไปตั้งไว้ในที่ร่มจ้ะ จักประมาณสัก 7 มื้อ
หมดเลย
จ้ะ เฮาก็ลดลงไปให้ชุ่มแบบนี้ล่ะจ้ะ เป็นอันเสร็จแล้วจ้านี่ เฮาก็สิไปไว้ในร่มจ้า จ้า ก็ครบ 7 มื้อแล้วเนาะจ้า ไอ้ที่เฮากันเพาะในผักหวานไว้ มื้อนี้เฮาก็สิมาเปิดเบิ่งว่า เขาสิทันได้เกิดแล้วไปเนาะจ้า มาเบิ่งกันเลยว่า
เบิ่งดูมันสิออกฮาก
จ้า มันสิออกฮากบ่
มันสิสำเร็จผลบ่ มันสิเป็นตาแนะนำเอฟซีบ่
<laughs> นี่แหละจ้าที่เฮาเฮ็ดกันไว้มื้อนั้นเนาะ ในผักหวาน
แต่อันนี้มันหัว อันนี้มันหยังนี่หัว ทางบุ๋มเด้อนี่ขึ้นเทิงนี่
จ้า ตอนเฮาเหน็บลงไป
ทางขั่วมันนี่ ทางขั่ว
เฮาทางขั่วขึ้นเทิง แต่ว่าเฮาเอานั่นลงข้างล่าง
นั่น ออก ถือว่าออกแล้วนี่
ออกแล้วจ้ะ
ก็หมายความว่าสรุปแล้วนี่คือ ตัวนี้นี่คือว่าตัวที่ทางออกฮากนี่คือทางมนๆ แต่ทางขั่วนี่คือสิออกใบเนาะ
แม่นจ้ะ แม่น
ลางคลิปเพิ่น ลางผู้ ลางคนเพิ่นว่าว่าทางพี้มันสิออกฮาก สรุปแล้วมันบ่แม่น
มันบ่แม่นจ้ะ นี่คือทางขั่วอันบุ๋มๆ มันนี่จ้ะ
บุ๋มๆ
จ้ะ
แม่น
มันสิเป็นเทิงๆ อันนี้บ่ออกฮาก เทิงๆ นี่บ่ออกฮาก แต่ข้างล่างที่เป็นมนๆ เห็นค่อยสิออกฮาก นี่ล่ะจ้ะ
นี่เนาะ ของแท้เนาะอันนี้คือนั่นเลยนี่
แม่นๆ นี่คือของแท้นี่
เอาวางไว้หั่นซะก่อน มาเบิ่งอีกดูนี่เป็นจั่งใด ออกหลายปานใด
ถ้าเบิ่งในต่อไปสิเป็นจั่งใด นั่น โอ้ ออกดีเด้จ้ะ ออกดี อาทิตย์เดียว อาทิตย์เดียวนี่ นี่ ทางนี้ก็คือทางบุ๋มๆ แหละนี่
ทางขวนมันเนาะ
ทางขวน ทางขวน บ้านเฮาเอิ้นว่าทางขวนนั่นล่ะ อันนี้เป็นมนๆ จ้ะ เฮาต้องเอาลงข้างล่าง ฮากสิออกทางพุ้น ก็ถือว่าออกดีเด้เนาะ
เออ ออกดี ออกดี
อาทิตย์หนึ่ง โอเค โอเค นี่
ถือว่าออกดี เอา ดึงขึ้นมา พุ้นน่ะ ตัวนี้
ป๊าด หากยาว ตัวนี้คือออกงามแท้นี่
ยาวหลาย
ป๊าด เบิ่งรากเขาดูจ้ะ สวย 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 สวยงาม สวยงาม ป๊าด อันนี้ก็ออกดีคือกันตา แสดงว่าความชุ่มชื้นของเขานี่ดีเนาะ
แต่นี่เฮาดินเฮาใส่อัน มี
เฮาเอาดินผสมขุยบักพร้าว ผสมแล้วเฮาก็รดน้ำตอนก่อน
คือลางคนเพิ่นก็เอาดินทรายล้วน
ๆ จ้ะ
แต่นี่เฮาก็เอาดินผสมขุยบักพร้าวเนาะ
นี่ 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 เห็นบ่ ขวนบุ๋มๆ นี่ ขวนบุ๋มๆ นี่บ่แม่นทางรากออกเด้จ้ะนี่ สิเป็นข้างบนมันนี่ ทางยอดสิออกจ้ะนี่ อันนี้คือทางมนๆ นี่ คือรากออกนี่ ออกงามอยู่เด้นี่ ถือว่างาม เอาให้พี่น้องมาเบิ่งว่ามันเป็นแต่ตัวนี้ออกบ่หลาย แต่ก็ออก
ออกอยู่ มันก็สิ คือกัน มันอาจสิใน จ้ะ มันก็สิแล้วแต่ความสมบูรณ์ของใน
ความสมบูรณ์ของใน ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าเฮาเฮ็ดลงไปถืกทาง ถืกทาง ป๊าด อันนี้ขึ้นบ่ได้เด้จ้ะ
เอาดึงดู
ป๊าด
โอ้
ป๊าด อันนี้รากยาวหลาย
รากยาวคักเลย
รากยาวคักเลย สมบูรณ์เต็มที่แล้วไปนี่
พร้อมที่สิปลูกเนาะ
อันนี้บ่นี่ปานใด
ซุมทางในมันก็สิบ่ทันได้แก่จัดให้มี
ออกน้อยๆ ก็มี
ความแก่ความหยังมันสิต่างกัน
ก็ถือว่าออกอยู่
ถือว่าออกอยู่ดอก บ่ถือว่าโอเค
เออ หันรากบ่ยาวปานใด
คือผลงานเนาะ
ผลงานชิ้นโบแดง
ถือว่าสำเร็จผล
จ้ะ คันเฮาได้จั่งซี้แล้ว เฮาก็สิ แต่มื้อนี้บ่ทันได้ไปลงเพาะเนาะ เดี๋ยวมื้อใดเฮาไปลงเพาะ เฮาก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เออ เพราะว่าพื้นที่เฮาบ่ได้พร้อม
จ้ะ พื้นที่บ่ทันได้พร้อม
เฮาก็สิซ้ำไปต่อกัน บ่เป็นหยัง ความนั่นก็
พอสิเพาะไว้
ก็สิอาจสิเป็นมื้ออื่นนี่ล่ะที่ได้ลง เพราะว่ามันก็ถือว่ายาวไปโดนหลายก็บ่ดี
จ้ะ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาลงให้เบิ่งใหม่เด้อจ้ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีจ้า